มาครับ ฉลามบุก ใครชอบ All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เป็นตัวรุ่นปัจจุบัน ตัวยกสูง Highlander นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีเกียร์ออโต้ด้วย ราคาพิเศษสุดนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับใครที่อยากได้เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ราคาอย่างนี้นะครับ พร้อมไฟเบอร์หลังครับ ใช้เงินดาวน์เพียง เก้า บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ รถมาอยู่ เก้าแสน กว่า วันนี้เฮียสุวิทย์ขายเพียงนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังยังไม่จบนะครับ คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลังนะครับ ไฟท้ายสองชั้นแล้วนะครับ เอาไปเลยครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท คูปองน้ำมัน หนึ่งหมื่น ขับฟรี เก้าสิบวัน พร้อมลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบ การันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเหนือน้ำท่วม ใครชอบ All New Highlander หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ มาทางนี้ครับ พร้อมใช้ แล้วก็สีน้ำเงินครับ รถถูกขนาดนี้ มาช้าอดแน่นอน มาที่นี่ครับ ที่นี่ชื่อว่า เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี